ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะมา ทำถุงใส่ปลานะครับ ก็จะทำจาก ที่ผมก่อยกก้นไว้แล้วนั่นครับ จะมาไล่เก็บทำมันครับมันเสียดาย มีเยอะอยู่ครับ อันนี้ ผมถักสานไว้แล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะยกมายี่สิบสี่เสาครับพี่น้อง สองแขน่าจะใช่นะครับ ก้นห่างๆขนาดนี้นะครับ นี่ก็ยกแขมายี่สิบเซนนะครับ ยกมาแล้วนะครับ ขึ้นรอบใหม่ตักแขไปแล้วนะครับ ผมก็พอแล้วนะครับ ยี่สิบเซนนี่ก็กว้างสี่สิบเซนแล้วนะครับก็ กว้างพอแล้ว จากนี้ผมก็จะถักสาน มันมีเชือกเหลืออยู่ สองเข็ดนะครับพี่น้องเชือกเบอร์สิบสองนะครับ ก็จะสานแค่หมดสองเข็ดนี่แหละครับเชือกเบอร์สิบสอง ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าดูปริมาณเชือกครับก็น่าจะ ถุงไม่ใหญ่มากนะครับพี่น้อง ยี่สิบยี่สิบห้าเซนน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ ต่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับพี่น้องก็ผมก็จะถักสานอย่างเดียวครับเพราะว่าแขผมก็ยกแขนี้แขสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะละแขทิ้งแขเลยนะครับผมก็จะถักสานยาวไปอย่างเดียว อันนี้เป็นแบบ ก่อก้นกระชังรุ่นเก่าๆนะครับก้นกระชังก้นสวิงก้นถุงใส่ปลานะครับรุ่นเก่านะครับ นี่ยังใช้เชือกยกเสายกตาอยู่นะครับ นะครับผมก็จะเก็บ มาทำให้มัน ได้ถุงใส่ปลาสัก สี่สิบห้าสิบเซนก็ยังดีครับพี่น้องก็ดีกว่าเราปล่อยไว้แบบนี้ครับ เสียดาย ยังได้ถุงใส่ปลาเล็กๆไว้ใช้หน่อยนะครับ ตักแข ชุนเราสอดแขไม่ได้ก็ตักสองทีนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางครับ คีบเชือกมาข้างหลัง ไปชุนแย่เข้าแขนเนี่ยครับ เขี่ยเชือกขึ้นมาครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ตักสองทีครับ ตะข่ายตาทีทีนี่ ใช้ได้นะครับสานสวงสวิงครับ เอ่อถ้าไม่เอานิ้วกลางดันเชือกเส้นนี้ มาหาตัวเราก็ใช้ปลายชุนเคลียร์ครับ กดลง เชือกเขาจะม้วนมาประมาณนี้ครับแล้วเราก็ไปชุนเคลียร์ เชือกที่เขาเด้งกลับมาเนี่ยครับ ทีนี้ครับ ชุนสอด สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่ เพิ่งเข้ามาชมนะครับเผื่อจะมี เอฟ ซี ใหม่ครับแล้วก็ เกี่ยวก้อยนะครับ เกี่ยวก้อยผมเกี่ยวข้างล่างนะบาง หลายคนหลายท่านเขาก็บิดทางนี้ เกี่ยวนะครับผมถนัดแบบนี้ เอ่อ ผมถูกฝึกสอนมาแบบนี้ อ่าพูดอย่างนี้กว่าง่ายๆครับ ก็เลยทำแบบนี้มาจนชินแล้วนะครับ ก็เลยถนัดแบบนี้ แต่ถามว่ามันก็ทำได้ครับเอามาอย่างเงี้ยครับเราก็บิด ก็เหมือนกันแล้วครับพี่น้องอยู่ที่ว่าจะจะบิดม้วน ก็สอดเข้าไป เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะ อยู่จุดไหนครับจะเอานิ้วไหนก็ได้ครับ จะใช้นิ้วไหนเป็นตัว ล็อกตัวนี้ก็ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ผมแบบว่าโดนฝึกแบบนี้มาจนชินแล้วนะครับ หรือจะตักสามทีพี่น้องก็ตักสามที ตัวเชือกไป สอด ผ่ากลางตานี้นะครับ ตักสามทีพี่น้องก็ ทำไปเรื่อยๆ น่าจะช้าหน่อย เพราะเราต้องสอด เชือกถึงสามครั้งนะครับ สอง สาม อาจจะช้าหน่อยแต่แน่นดีครับ สาม เกี่ยวก้อยเราสอดครั้งเดียวก็จะไวครับบิด ม้วนเชือกเอาอย่างนี้เลยนะ เกี่ยวตานี้นะ กดให้เชือกที่เราบิดม้วนข้ามชุนไป ข้ามไปชุนมาแล้วเราก็สอดชุน ขยับนิ้วก้อย เชือกรัดไม้ป่านแน่นๆหน่อยครับ ก็ตามาอยู่หัวไม้ป่านนี่แล้วก็เอานิ้วกลางกดไว้เอานิ้วก้อยออก กระตุก ตักสองที มาข้างหลังเหมือนเดิมครับ ชุนแย่ ตาแขไว้ก่อน สอด ไฟชุนกดเส้นนี้ลงนะครับ กดเส้นนี้นะครับลง เชือกเขาก็เด้งม้วนมาอย่างเงี้ยเราก็ไปชุนเขี่ยออกมาครับ เขี่ยออกมาพอชุนสอดได้เราก็สอดเลย แล้วเราก็มาไล่จับเส้นนี้นะครับ เส้นให้รัดไม้ป่านนี้ให้แน่น ก็กดไว้ครับ ล็อก จะสานอย่างนี้ตักสองทีก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามัน จะมีโอกาสเลื่อนมีโอกาสขยับแค่นั้นเองครับ ถ้าเราถักสานเป็น ตะข่าย รูปทรงอย่างนี้ไปแล้วนะครับตักสองทีเขา ข้อตาถึงจะขยับได้แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนไปทางไหนได้แล้ว มันก็จะเป็นอยู่ของมันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ถ้ามีอะไรเกาะเกี่ยวเชือก มันก็จะ ตามก็จะลูดจะจะไอตาเล็กอีตาใหญ่กับตามก็จะลูดไปเลย จะไม่แน่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สานสวิง อย่างนั้นน่ะแน่นครับเพราะว่าไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเนื้อมันอ่อนนะครับ แล้วก็ ไนลอนก็จะเป็นขนๆครับ ผมมี ตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเริ่มหา นี่ครับพี่น้อง อันนี้ไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะออกนุ่มๆอันนี้ไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สานแหนะครับ จะออกแข็งกว่านะครับ อันนี้ไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะออกนุ่มๆหน่อยครับพี่น้อง เอาไว้ถักสานสวิงที่ไปใช้ตามท้องไร่ท้องนาดีครับ นุ่ม แล้วเราถักสานสองทีก็ ตาก็จะไม่รูด ครับ ครับพี่น้อง อย่างเงี้ยนะครับ ไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไนลอนนุ่มๆเลยครับ แบบที่ผมมาให้พี่น้องดูนะครับ ขอนแก่น แหอ้วน ไปโฆษณาให้เขาเราไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกนะครับก็จะประมาณนี้ครับ เชือกเชือกก็จะนุ่ม ก็จะมาเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ ถ้า ไนลอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปถามซื้อเขาก็จะมาเป็นเข็ดเหมือนกันครับ จะมาเป็นเข็ดแบบนี้นะครับอุ้ยโทษครับ นี่คือไนลอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่น้องก็ลอง หาดูได้นะครับ ครับ พี่น้อง มาถักสานกันต่อ ตักแค่นี้ผมก็พอแล้วนะครับกว้างสี่สิบห้า ไอ้กว้างสี่สิบขอโทษครับ กว้างสี่สิบ ลำตัวเอายาวสัก ยี่สิบห้า เชือกน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวต้องลองดูครับพี่น้อง สี่สิบ น่าจะออกมาก้นใหญ่ๆแล้วก็ลำ ตัวกลมๆเพราะลำตัวมันสั้นครับ ก้น ถุงใส่ปลามันกว้าง เดี๋ยว ถ้าเชือกเหลือก็ผมอาจจะรวบ ทำคอเล็กครับ รวบทำคอเล็กดูนะครับเชือกใหญ่ ว่ารูปทรงจะ สวยไหมนะครับแล้วก็ จะไม่ ไม่ทำเป็น เป็นงานะครับ จะ ลูดตรงช่วง ปากช่วงช่วงช่วงปากใจกันเลยนะครับ จะเอารูดแบบตรงนั้นเลย จะต้องรอดูครับพี่น้องว่า จะสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็เชือก สองเข็ดจะได้เยอะไหมนะครับน่าคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ กว้างสี่สิบนี่ก็ ใช้เชือกเยอะอยู่นะครับ กว้างสี่สิบ ตะข่ายทีด้วยนะครับ สองเส้นนี่ใช้ชุนเบอร์สองสอดได้นะครับแต่อย่าใส่เชือกเยอะครับ สอดตาได้ครับ ใส่เชือกประมาณนี้ครับพี่น้องอย่าให้มัน มันสูงเกินนะครับ เราอาจจะได้ ใส่บ่อยต่อบ่อยหน่อยครับแต่ก็ ยังสานได้สบายครับ สอดตารอดได้สบาย นะครับถ้าพลิกกลับมาผมก็จะถักตักแขนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือพลิกผมพลิกกลับมาแล้วนะครับหงายท้องกลับมาเมื่อสักครู่ผมสานชุนนี้นะครับ เพราะว่า มัน ผมเชือกมันหมดผมต่อเชือกใหม่ก็จะถักสานหลบมาจาก จุดที่ผมต่อเชือก ถ้า เราปล่อยไว้ถึงแม้ว่าถักสานมาแล้วก็จริงครับ เราปล่อยไว้ถ้าจบรอบ อ่าข้างบนนี้ก็จะเป็น รอยต่อครับข้างล่างนี้ก็จะมาต่อขึ้นรอบใหม่มันก็จะดูไม่สวยเท่าไหร่ มันก็เหมือนเป็น ปมใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆต่อต่อกันมานะครับแล้วก็พลิกกลับมาถักสานเงี้ยครับ และที่สำคัญคือ เชือกสองชุนจะได้หมดพร้อมๆกันด้วยครับ มันหมดใกล้ๆเคียงกันครับพี่น้องชุนต่อก็อาจจะหมดทีหลังก็จริงครับแต่ว่า ก็ เราสานชุนหลักสักสองชุนแล้วก็หมดอย่างนั้นนะโอเค แต่ถ้าใครขี้เกียจ เชือกใส่ชุนเยอะก็ถักย้อนไป สามตาสี่ตาก็ได้ครับ ก็เชือกชุดหนึ่งก็ น่าจะได้ทั้งผืนนะครับ เพราะเราถักย้อนไปไม่เยอะมาก พี่น้องก็ค่อยๆถักสานในนี้ เกี่ยวก้อยครับ ลืมเผื่อเกี่ยวไอ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ใหม่ที่จะ ฝึกเกี่ยวก้อยนะครับ นิ้วนิ้วก้อยกอดเชือกไว้ตึงๆนะครับ สอดข้างในนี้บิดลงนะครับ เกี่ยวตา กด ไปชุนลง ขึ้นสอด ล็อกนิ้วก้อยไว้เลยนะครับ จะสองนิ้วสามนิ้วยังไงก็ได้ ล็อกไว้ ให้เชือกเส้นนี้แน่นๆครับ พอได้แล้วก็เอานิ้วข้างหลังกดไว้เอานิ้วนี้ออกกระตุก สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็ลองฝึกทำดูครับ เดี๋ยวพอทำเราทำได้ทำเป็นเดี๋ยวก็จะไปได้เร็วเองครับ แบบนี้ก็เร็วครับ สานสวิงสานกระชังใช้ได้เลยเกี่ยวก้อย ถ้า ใครกลัวว่าว่าเกี่ยวก้อยบิดรอบเดียวจะไม่แน่นครับก็สองรอบก็ได้ครับหนึ่งรอบ สองรอบ เคลียร์ เชือกม้วนนี่ให้พ้นไปชุนหน่อยครับ สอด เชือกที่เราบิดม้วนสองรอบก็จะมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ ขยับนิ้วก้อยไล่ ข้อตาใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ แต่แน่น เท่าๆกับตักสามทีครับเนาะ แต่มัน ใครที่ยังไม่ชำนาญมันก็จะช้านิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องเคลียร์เชือกเข้าไป ออกไปจากหัวไม่เอ่ยหัวชุนเราครับพี่น้อง จะเสียเวลานิดนึง ครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับพอ อีกสักระยะ ดูว่าเชือกเราจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้พี่น้องชมอีก ทีนะครับพี่น้องคอยติดตามชมครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ถักสาน จากจุดละแขนะครับ ได้ สามสิบเซนนะครับ ช่วงลำตัวผมก็จะพอแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะรวบให้คอมเล็กนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็นับจากจุด ละแข สุดท้ายนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเราก็มา นับ จุดที่เราจะรวบนี่ เจ็ดตาแล้วเราก็รวบนะครับตาที่แปดกับตาที่เจ็ด นะครับ ก็เริ่มนับจากตาที่ต่อนี่เลยนะครับ เราก็ถักสานไปครับหกตาครับ ตาที่เจ็ดเราก็รวบ ตาแปดมาด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ ตาเจ็ดกับตาแปดเรารวบมาด้วย เกี่ยวก้อยนะครับ ตาเจ็ดกับตาแปดนะครับ เรารวบมาเป็นตาเดียวเลยนะครับ สองตานี้นะครับ มือซ้ายดึงให้ตึงๆเลย แล้วก็ทำอย่างนี้ครับนับไป ถักสานไปหกตา แล้วก็รวบ ตาแปดกับตาเจ็ดมาเป็นหนึ่งตานะครับ ก็คือจำนวนเจ็ดตานั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าเราถักเจ็ดตามันก็จะ ตรงกับ แขที่เราทิ้งมาครับเราก็ รวบ ตาที่แปดมาด้วยเพื่อให้มันหดเล็กลงมา หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ครับ ตาที่เจ็ดแล้วก็รวบ แปดมาด้วย แปดกับเจ็ด สองตานี้นะครับ สอด ตาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ เหมือนเรายกแขนครับ พี่น้องก็ทำอย่างเงี้ยนะครับไปจนรอบเลยครับ ตาที่เรารวบก็จะตรงกับตาตรงแขนกับแขนที่เรายกมาโอเค ก็ ลองฝึกทำดูครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบถักสานนะครับ ลองฝึกหัด ถักสานแบบ พลิกแพลงดูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอดี เดี๋ยวก้อย รวบสองตานี่เลยนะครับ จึงสอด ดึงมือซ้ายดึงตึง จะได้ ตะข่ายแบบนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูครับผมจะรวบอย่างนี้สักสามรอบนะครับ แล้วก็จะถัก คอ ยาวไปสิบห้าเซนตาม ตัวอย่างก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะทำเป็น ปากบาน ปากแจกันบานออกมา ก็จะจบแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะใส่สายรูดเลยครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ถักสานเสร็จแล้วนะครับ ความยาว รวมก็ประมาณสักเก้าสิบห้าเซนนะครับพี่น้อง ช่วง จุดที่เราละแขนเนี่ยความกว้างอยู่ที่สี่สิบ ลำตัวตรงนี้ผมถักสานมาสามสิบเซนนะครับ แล้วผมก็มารวบ สี่รอบนะครับ ปรากฏว่ามันมันคอมันยังใหญ่อยู่นะครับ ผมถักสานมา อ่า ช่วงระยะนี้ครับพี่น้อง ผมก็มารวบอีก ทีหนึ่งครับเป็นห้ารอบนะครับ ความกว้างสี่สิบนี่ ผมรวบมาห้ารอบนะครับเพื่อให้คอมันเล็ก ก็ไม่เล็กมากครับพี่น้อง ถักสานคอยาวมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมดูแล้วคอช่วงนี้มัน ยาวแล้วนะครับผมก็ ยกแขขยายขึ้นมาสองรอบนะครับเพื่อบานปากให้มันกว้างขึ้น นะครับ ผมก็จะใส่สายรูดตรงนี้เลยนะครับผมย้ำคอปากไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ช่วงคอนี้ขยายได้อีกนะครับพี่น้อง ขนาดนี้ก็ไม่ติดไม่ถือว่าเล็กนะครับ ช่วงลำตัวนี้ก็ ยังขยายกว้างไม่ถึงสี่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ แบบ แบบเดิมแบบเก่านะครับที่เราใช้เชือกยกเสายกตานะครับ เชือกตัวนี้เราก็ผูกมัดนะครับ ไว้มัดตายตัวเลยก็ได้นะครับ พี่น้องก็ลองฝึกหัดทำดูครับแต่อันนี้เราก็จะได้ ถุงใส่ปลาได้กระชังเล็กๆนะครับไปใช้กันนะครับ ก็สวยงามนะครับ ครับก็ลองฝึกหัดทำกันดูนะครับพี่น้องติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ ผมจะทำคลิปให้พี่น้องดูนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะเก็บ พวกนี้แหละครับพี่น้อง ที่ผมก่อไว้นะครับ จะพยายามเก็บ ทำเป็นถุงใส่ปลาไว้นะครับ เชือกเบอร์สิบสองนี่ของผมหมดแล้วนะครับก็น่าจะทำตัวเล็กนี่เล่น เชือกเบอร์หกเล่นครับเบอร์เชือกเบอร์หกผมเยอะอยู่ คลิปนี้ก็คง ฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอหลันเยลันสายล่าและพาทำครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ทำ ถุงใส่ปลาทำกระชังเล็กๆให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับ สีสันสวยๆนะครับเชือกเบอร์หกครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี และพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมเอรันเยรันสายล่าและพาทำด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม